โรงเรียนดุริยางค์กองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพ มีหน้าที่ดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาการดุริยางค์ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมบันเทิงและดนตรี ซึ่งกิจกรรมการฝึกภาคสนาม ถือเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่ผู้เรียนจะต้องนำวิชาชีพทางการดนตรี ไปดำเนินการฝึกการแสดงดนตรีต่อหน้าสาธารณชน ตามสถานที่ในภาคจังหวัดต่างๆ เพื่อเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ด้านการแสดงดนตรี ภายหลังเสร็จสิ้นการสอบภาคปลาย ตามแผนการฝึกภาคสนามในแต่ละปีการศึกษา ในปีงบประมาณ 2568 กองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพ ได้จัดทำการจัดการความรู้ในหัวข้อเรื่อง กระบวนการรักษาความปลอดภัยในการฝึกภาคสนามของนักเรียนดุริยางค์ โดยมีกระบวนการการจัดการความรู้ดังต่อไปนี้ ความเป็นมาตามที่คณะกรรมการการพัฒนาตามแนวทาง PMQA ของฐานทัพเรือกรุงเทพประจำปีงบประมาณ 2568 ได้กำหนดแนวทางให้หน่วยขึ้นตรงฐานทัพเรือกรุงเทพ จัดทำแผนการทำงาน การจัดการความรู้ของหน่วยให้สอดคล้องกับนโยบายของกองทัพเรือ เน้นการจัดการความรู้ที่สามารถพัฒนาการปฏิบัติงานตามหน้าที่ โดยมี keyword คือ ความปลอดภัยตามนโยบาย Navy Safety 2025 คณะทำงานของโรงเรียนดุริยางค์กองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพ จึงนำข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นจากกระบวนการฝึกภาคสนามของนักเรียนดุริยางค์มาวิเคราะห์เพื่อคิดค้นหาวิธีเข้ามาช่วยในการปฏิบัติภารกิจให้มีประสิทธิภาพต่อไป กระบวนการผลิตผลงาน PDCA ประกอบด้วย 1. การวางแผน มีการวางแผนในการดำเนินงานเกี่ยวกับการฝึกภาคสนามทุกขั้นตอน 2. การปฏิบัติตามแผน มีการดำเนินการนำแผนสู่การปฏิบัติ อุปกรณ์ที่ใช้ในการรักษาความปลอดภัย หมวกนิรภัย แว่นตากันฝุ่น หน้ากากกันฝุ่น ชุด safety ถุงมือ เข็มขัด safety และที่ครอบหู 3. การตรวจสอบ มีการประเมินผลตามตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ 4. ปรับปรุงแก้ไข มีการจัดทำมาตรฐานการแสดงผลงาน ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ 1. นักเรียนดุริยางค์มีความรู้ ความสามารถ ออกฝึกภาคสนามได้ตามแผนการฝึกตามห้วงเวลาที่กำหนด 2. นักเรียนดุริยางค์มีความรู้ ความสามารถ เรื่องความปลอดภัยในด้านต่างๆ และนำไปปฏิบัติได้จริงในการออกฝึกภาคสนาม 3. นักเรียนดุริยางค์ รู้หลักการทำงาน กระบวนการ การประสานความร่วมมือในการทำงาน รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ และการแก้ปัญหาต่างๆ เฉพาะหน้าได้อย่างดี 4. นักเรียนดุริยางค์ มีความรู้ ความสามารถ มีประสบการณ์ในการแสดงพร้อมปฏิบัติงานเพื่อเป็นข้าราชการต่อไป 5. สร้างความสัมพันธ์อันดีและลดช่องว่างระหว่างทหารและประชาชน 6. เป็นองค์ความรู้ที่นำไปใช้ในการฝึกภาคสนามของ โรงเรียนดุริยางค์กองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพ และเป็นต้นแบบในการปฏิบัติราชการนอกพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจัยความสำเร็จ ตามวิสัยทัศน์ นโยบายของผู้บังคับบัญชา และความร่วมมือของกำลังพลภายในหน่วย นำข้อผิดพลาดในการฝึกภาคสนามมาปรับปรุง และแก้ไขจนได้ผลงานการแสดงที่ดี ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ โรงเรียนดุริยางค์กองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพ ได้เผยแพร่ผลงานการปฏิบัติงานต่างๆ และการแพร่ภาพถ่ายทอดสดการแสดง ในการออกฝึกภาคสนามทางช่องทางออนไลน์ ผ่านทาง Facebook TikTok YouTube โดยมีผลการตอบรับในทางที่ดีเป็นวงกว้าง ทำให้เกิดประโยชน์ในการนำมาใช้เพื่อปรับปรุงแก้ไขในการฝึกภาคสนามในครั้งต่อๆไป
สวัสดีครับ กระผม นักเรียนดุริยางค์นทีพัสระ มีหน้าที่ในการดูแลการแสดงทั้งหมด คอยแจกจ่ายงานให้แต่ละฝ่าย โดยมุ่งเน้นที่ความถนัดของแต่ละคน ที่ได้รับการเรียนรู้จากกิจกรรมต่างๆ ในช่วงการเรียนตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา นำมาปรับใช้กับการแสดงฝึกภาค และคอยสรุปภาพรวมของทุกฝ่ายงาน เพื่อให้การแสดงออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุด อุปสรรคของการกำกับการแสดง คือ ด้วยระยะเวลาที่จำกัด และต้องทำกำหนดการให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด เพื่อที่จะได้แจกจ่ายงานให้แต่ละฝ่ายจัดการตามสายงานที่ได้รับมอบหมาย เช่น การลำดับภาพ การจัดการไฟเวที การจัดทำชุดการแสดงและออกแบบการแสดง การดูแลเรื่องของเสียง และวงดนตรีให้ออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุด
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นักเรียนดุริยางค์หญิงรัศมี เชษฐ์วรรณสิทธิ์ มีหน้าที่ดูแลเรื่อง การออกแบบการแสดงและชุดการแสดง เมื่อสรุปรายการเพลงที่ใช้ในการแสดงฝึกภาคสนามเรียบร้อยแล้ว ทีมงานจะมีการประชุมวางแผนเพื่อฝึกซ้อมการแสดง ออกแบบท่าเต้นต่างๆ จัดหา ซ่อมทำชุดการแสดง รวมไปถึงการออกแบบ การแต่งหน้า ทรงผม ให้มีความสอดคล้องกับบทเพลงที่แสดงมากที่สุด ด้านอุปสรรคในการทำงานในการฝึกภาคสนามครั้งนี้ ด้วยระยะเวลาเตรียมการที่มีน้อย และงบประมาณที่มีจำกัด ไม่สามารถจัดซื้อชุดใหม่ๆได้ จำเป็นต้องนำชุดการแสดงที่มีอยู่มาดัดแปลงเพิ่มเติม ให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับบทเพลงให้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งต้องแบ่งเวลากับการฝึกซ้อม และการซ่อมทำชุดการแสดง เพื่อให้ทันต่อระยะเวลาที่กำหนดค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนักเรียนดุริยางค์สุทธิรักษ์วัฒนวงศ์ดูแลในเรื่องการออกแบบเวทีการแสดงในการฝึกภาคสนาม แต่ละปีจะมีแนวความคิดการแสดงที่แตกต่างกันออกไป ทีมงานก็จะนำแนวคิดการแสดงมาวิเคราะห์ออกแบบเวทีการแสดง ให้สามารถใช้งานพื้นที่เวทีได้เต็มความสามารถที่สุด โดยการนำเทคโนโลยีโปรแกรมในการออกแบบ SketchUp มาช่วยในการออกแบบเวทีการแสดง ให้สามารถเห็นภาพจริงในเบื้องต้น ก่อนจะลงมือทำงานจริง ในด้านอุปสรรค เนื่องจากข้อจำกัดในเรื่องของเวลาและงบประมาณ ทีมงานจึงต้องวางแผนการทำงาน และคำนึงถึงทรัพยากรของเดิมที่มีอยู่ แล้วนำมาปรับปรุง แก้ไข สร้างเวทีการแสดง ให้ตรงกับแนวความคิดที่ออกแบบมากที่สุด
สวัสดีครับกับผมนักเรียนดุริยางค์นันทิพัฒน์ลาภมาก มีหน้าที่ในการดูแลภาพรวมทั้งหมดของวงดนตรี เมื่อมีการสรุปรายการแสดงเรียบร้อยแล้ว ทางทีมงานจะดำเนินการเรียบเรียงเสียงประสาน บทเพลงที่ใช้ในการแสดงขึ้นมาใหม่ มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน โดยใช้โปรแกรม Sibelius เข้ามาช่วยในการเขียนเพลง เมื่อดำเนินการเขียนเพลงเรียบร้อยแล้ว จะนำเพลงที่ได้มาฝึกซ้อมกับวงดนตรีจริง โดยจะวิเคราะห์บทเพลง และนำมาปรับ balance ของเครื่องดนตรี ให้สอดประสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เพิ่มเทคนิคการเล่นต่างๆ ให้เสียงที่ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด อุปสรรคของวงดนตรี เนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลาและจำนวนนักดนตรี บทเพลงบางเพลงที่ผู้ประพันธ์เรียบเรียงขึ้นมา มักจะมีแนวเสียงนอกเหนือจากเครื่องดนตรีในวง ทำให้ต้องนำโปรแกรม Digital Audio Workstation เข้ามาช่วยสนับสนุนแก้ไขปัญหาในการเล่น ทำให้วงดนตรีเล่นออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนดุริยางค์ชัยวัฒน์ วังเจริญ มีหน้าที่ในการออกแบบระบบเสียง โดยงานที่ผมทำคือการวางแผนการใช้อุปกรณ์ระบบเสียงต่างๆ ให้ตรงกับความต้องการของการแสดง ปรับแต่ง และการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับด้านเสียงทั้งหมด จัดการให้เสียงออกแบบมาตรงตามจุดประสงค์ตามความต้องการทั้งหมด ตั้งแต่การเตรียมอุปกรณ์ การบันทึกเสียง ไปจนถึงการ mix จนออกมาถึงหูผู้ฟัง ในการฝึกภาคสนามบางครั้ง เราต้องใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกันไป โดยได้รับการสนับสนุนคำปรึกษาจากคณะคุณครูที่มีความเชี่ยวชาญในด้านอุปกรณ์ต่างๆ จนสามารถนำมาปรับใช้ในการแสดงฝึกภาคสนามครั้งนี้ได้
สวัสดีครับ กระผมนักเรียนดุริยางค์ภูรินัทมินขัด มีหน้าที่ดูแลเรื่องระบบไฟเวที Lighting Design เพื่อสร้างความสวยงามอลังการให้กับการแสดง โดยมีการวางแผนออกแบบและเรียนรู้เทคนิค โดยใช้โปรแกรม Grand MA2 และโปรแกรม Capture ในการออกแบบจำลองเวที จำลองสถานการณ์ติดตั้งไฟเวที การสร้างบรรยากาศแสงสี ลักษณะ การหักเหของแสง จุดเด่นความน่าสนใจ Selective Focus อารมณ์ของแสง Mood และการเคลื่อนไหวที่มีความสัมพันธ์ตามบทเพลง อุปสรรคของการฝึกภาคสนามครั้งนี้คือ การขาดแคลนอุปกรณ์ไฟเวที ที่มีจำนวนจำกัดและเสื่อมสภาพจากการใช้งานมานาน แต่สามารถแก้ไขได้โดยวิธีการนำความรู้เบื้องต้นที่คุณครูและพี่ๆ ได้ถ่ายทอดมาใช้ในการซ่อมทำอุปกรณ์ไฟไปพร้อมๆกัน และใช้เทคนิคการออกแบบมาช่วยในการใช้ทรัพยากรที่มีจำนวนจำกัด สร้างสรรค์ผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนดุริยางค์ธนวัลฟ้าเกาะมีหน้าที่ในการดูแลเกี่ยวกับการออกแบบงานกราฟิก เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านการสื่อสารและการโฆษณาประชาสัมพันธ์ทั้งในรูปแบบสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อดิจิทัล ประกอบการแสดงเช่นการออกแบบโปสเตอร์คอนเสิร์ตสูจิบัตรการทำสื่อมัลติมีเดียถ่ายและตัดต่อวิดีโอสร้างเอฟเฟกต์แอนิเมชันและอื่นๆอีกมากมายเรียนรู้การใช้งานโปรแกรมการออกแบบต่างๆที่เป็นมาตรฐานสากล โดยมีคณะครูที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้เป็นผู้สอนให้เราได้เรียนรู้การใช้งานให้เกิดความชำนาญและความคิดสร้างสรรค์ ทำให้การแสดงฝึกภาคสนามของโรงเรียนดุริยางค์ทหารเรือในแต่ละปีทีมงานภาพจะมีการประชุมวิเคราะห์วางแผนการออกแบบงานกราฟิก ประกอบการแสดงให้มีความสอดคล้องกับการแสดงเพื่อให้องค์ประกอบศิลป์มีความสมบูรณ์แบบมากที่สุด ด้านอุปสรรคของทีมงานภาพ จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ในการถ่ายทำที่มีอย่างจำกัด บางครั้งไม่สามารถตอบโจทย์มุมมองของภาพที่ออกแบบไว้บางมุมได้ ทีมงานก็จะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาโดยการใช้เทคนิคในการถ่ายต่างๆเข้ามาช่วยให้มุมมองของภาพที่ได้ใกล้เคียงความต้องการมากที่สุด